เอ่อวันนี้มาถ่ายคลิปนะครับ
อ๋อมาถ่ายคลิป
ลง YouTube
ได้เลย <laughs> ตามสบายเลยพี่
ชาเขียว
YouTube อะไรช่องอะไรอะคะ
ช่องหม่ำถนัดหิวนะครับ
ฮะ อ๋อรอได้เลยพี่
เดี๋ยวสั่งต่อนะแฟนพี่อยู่
ไปกล้องอะ ลืมอ่ะคุย
ใช้ได้ใช้ได้
ป้านั่งอยู่ตรงนี้ไปหาป้า
ชิมดู
ใช่ไหมนะ
ชิมดูชิมดู
อ่าอ่า อ๋อให้แม่ทำอะไรนะ เป็นไง
ชาเขียวลองแม่ชิมดู
อืม
เยี่ยมมาก
อ๋อครับ
อร่อยไหม
อร่อย แล้วแม่ถ่ายให้ จะได้เห็นวิวดอกไม้อ่ะ
อร่อย
บ้า จือเลย
อร่อย <laughs> อืม ที่วางแก้วเป็นหลุมเลยฮะ โอเคโอเคสุดยอดสุดยอด อันนี้ก็บ้านบ้านเก่าหรือบ้านใหม่ครับเนี่ย
เดินออกไปข้างนอกได้แล้วพี่ไป พี่จะถ่ายรูปกัน
มีท่าเรือด้วยสุดยอดสุดยอด นี่ครับ ถือว่าเป็นร้านกาแฟหนึ่งในร้าน ของริมแม่น้ำจันทบูรณ์ นะครับ อันนี้ที่นั่ง First Class นะฮะ
เนี่ยมานั่งข้างนี้พัดลมจะได้แรงว้าว
อะไรอันนี้
อ่ะแม่ถ่ายรูปให้ว่านอนกับป้าแม่ถ่ายรูปให้แล้ว อันนี้ดิ
อันนี้ก็คือโรงแรม Evergreen Resort อันนี้ หลังนี้มันคืออะไรเนี่ยแปลว่าอะไรเนี่ย ร้านอาหารหรือคาเฟ่ใช่ปะ น่าจะใช่นะครับ ริมแม่น้ำจันทร์ บ้านแพอุ่นลก นี่คาราโอเกะ เฟสติวัล คาราโอเกะ ไอติมก็มีนะฮะ เนี่ยร้านกาแฟบ้านสวน ไปละ ชิวๆ